ได้ยินป่ะ
มันไม่มีไฟอะไฟ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไฟตก ไฟมันตกใช่ไหม
ใช่พี่ยูแป๊บนึงอ่ะ
อ่าได้ ใช้ไฟนี้ หน้าน้องมืดไหมคะได้ไหม ได้อยู่ใช่ปะ ได้อยู่
ได้อยู่ไหมว่าไม่ได้ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โอเคไปพลอยชมพูครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแฟนมีตหลังจากกลับมาที่เมืองไทย
โอ้ ดีใจมากค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้แฟนมีตมาค่อนข้างนานเป็นปี2ปีอยู่ก็ดีใจที่ได้จัดแฟนมีตแล้วก็ได้เจอกับแฟนๆด้วยจริงๆวันนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยที่ได้ร้องเพลงต่อหน้าคนแบบคนเป็นๆจริงๆแล้วก็ได้ร้องเพลงต่อหน้าแฟนคลับด้วยก็ดีใจค่ะตื้นตัน
นานแค่ไหนแล้วที่เราแบบไม่ได้แสดงสดอย่างนี้ต่อหน้าแฟนคลับ
โอ้ถ้าแบบว่ามีคนจริงแบบจริงๆก็ เป็นปีแล้วอะค่ะใช่เพราะว่าที่ผ่านมา9เดือนก็หนูก็ไปย้ายไปอยู่มาเลเซียมาค่ะแล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ส่วนตัวแล้วเรามีวิธีการแบบ take care ดูแลแฟนคลับยังไงบ้างครับ
จริงๆช่วงที่หนูอยู่นู่นด้วยความที่ ติดทำงานที่นั่นด้วยแล้วก็ล็อกดาวน์อะไรอย่างงี้ด้วยก็ทำได้ทางเดียวก็คือทางโซเชียลเนี่ยแหละค่ะหนูก็ นอกจากจะคุยกับแฟนๆใน Instagram Facebook หรือว่า ยูทูบก็จะมีหนูก็จะแบบมีกลุ่มของแฟนคลับที่ใน LINE อะไรอย่างงี้แล้วก็คุยกันก็อัปเดตอะไรอย่างงี้ใช่
เราก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีฐานแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยจัดสรรแบ่งวิธีการยังไงบ้างในการพบปะแฟนคลับ
ค่ะ จริงๆอาจจะอย่างปีนี้ด้วยความที่มันมีเรื่องของโควิดเข้ามาอาจจะไม่ได้มีโอกาสพบปะแต่ว่าหนูก็คิดว่าอย่างเวลาโพสต์หรืออะไรงี้หนูก็จะพยายามที่จะโพสต์เป็น2ภาษาเพื่อให้เข้าใจทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยค่ะ
อย่างล่าสุดการทำงานเพลงกับค่ายใหม่ Red Record เนาะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็หนูอยู่ค่ายใหม่ Red Records มาได้ครบปีพอดีค่ะเพราะว่าเซ็นตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วก็เป็นการทำงานที่ก็ ใหม่แล้วก็สนุกด้วยค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยก็ยังทำความรู้จักกันอยู่แต่ว่าก็ด้วยความที่แบบก็เพิ่งเริ่มทำงานด้วยกันมาแต่ว่าปีหน้าก็จะมีผลงานเพิ่มเติมอีกแน่นอนค่ะ
เราต้องปรับตัวอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหมครับ
อืมในส่วนของการทำงานเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆสำหรับหนูด้วยความที่ก่อนที่จะเซ็นเข้าค่ายหนูก็แบบได้ลองทำเพลงสากลด้วยตัวเองมาแล้วแล้วแบบพอจะรู้ขั้นตอนก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากที่เราคุ้นเคยไปมากแน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องของแบบว่าก็เรียนรู้ คนที่เราทำงานด้วยเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแต่ก็เป็นขั้นตอนที่สนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะใช่
อย่างครั้งนี้เป็นการร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อย่าง Tommy Brown ด้วยกดดันบ้างไหมครับ
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะได้มีโอกาสทำงานกับคนระดับแบบ Tommy Brown อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าพอได้มีโอกาสไปเจอกับเขาจริงๆช่วงก่อนที่ล็อกดาวน์หนูไปอเมริกาไปแต่งเพลงซึ่งก็ไปแต่งเพลงกับทีมของเขาด้วยก็รู้สึกว่าเขาแบบเขาชิลเขากันเองมากทำงานด้วยก็สนุกค่ะ
อย่างเพลง Passcode ตอนนี้ก็ยอดวิวทะลุ4ล้านไปแล้วเนาะ <laughs> เราสำหรับเพลงนี้เรามีวิธีการแบบดีไซน์เสียงร้องที่โตขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อ ค่ะ อืม จริงๆก็เพลงนี้ก็เป็น เพลงแนวใหม่ที่ยังไม่เคยร้องมาก่อนเพราะว่าเพลง Passcode ก็จะออกแนวป๊อปฟังนิดนึงซึ่งเราก็ไม่เคยลองแต่ก็รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่สนุกดีที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูค่ะ
สำหรับตัว MV ลุคของเราก็ดูโตขึ้นกว่าเดิมด้วย
ค่ะก็ MV ก็สดใสสดใสก็บอกว่าเป็นธีมประมาณว่าแบบอยู่ skate park กับเพื่อนเล่น arcade อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแล้วก็ ในตัวเนื้อเรื่องก็จะมีแบบว่าเหมือนกับพยายามถามหา passcode รหัสผ่านของผู้ชายที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายตอนจบก็สรุปว่าเขาตั้งรหัสผ่านเป็นชื่อของเรา
อย่างออกเพลงซิงเกิลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคิดจะทำแบบเป็นตัวอัลบั้มเต็มบ้างไหมครับ
<laughs> อยากทำค่ะปีหน้าอาจจะยังเป็นซิงเกิลอยู่แต่ว่าในอนาคตอยากทำแน่นอนค่ะ
ตอนนี้แบบวางแผนว่ายังไงบ้างครับปีใหม่
ปีใหม่โอ้ไม่
ไปเที่ยวไหนจะแบบอยู่เมืองไทยต่อหรือว่าจะแบบ plan กลับไปทำงานเพลงที่นั่นเลย
สำหรับตอนนี้ยังอยู่เมืองไทยค่ะแต่ว่าในส่วนของอนาคตว่าจะอยู่เมืองไทยนานเท่าไหร่หรือว่าจะต้องกลับไปอะไรยังไงตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะก็กำลังแบบว่าก็ดู plan อยู่ว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังอยู่ไทยไปสักพักหนึ่งค่ะ
อย่างล่าสุดนิตยสาร Forbes เนาะจัดอันดับเราติด100อันดับดิจิตอลทางเอเชียด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยยิ่งแบบพอเราเห็นว่าเราติดกับพี่ๆพี่ๆดาราไทยใครบ้างแบบอย่างพี่ใหม่อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าโหแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากที่เราได้ไปอยู่ในส่วนแบบส่วนเล็กๆในตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะก็ขอบคุณโฟบมากค่ะ
เราอยากจะรู้สึกยังไงพูดอะไรถึงผู้ที่สนับสนุนผลงานเราจนไปแบบติดอันดับต่างๆบ้างไหมครับ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอย support แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอดตั้งแต่แบบหนูเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ที่หนูก็ได้เข้ามาอยู่ในค่ายใหม่ในเหมือนกับเป็นjourney ใหม่ของหนูเป็นเส้นทางใหม่ของหนูก็ขอบคุณมากๆที่คอยสนับสนุนมาตลอดแม้ว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็หนูจะพยายามทำผลงานต่อๆไปให้ดีขึ้นแล้วก็ให้แฟนๆได้ติดตามแล้วก็ชอบกันไปอีกเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายให้พลอยชมพูได้ฝากผลงานเพลงหน่อยครับ Passcode
ได้ค่ะก็อยากจะขอฝากเพลงซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่า Passcode ของพลอยชมพูนะคะซึ่งก็เป็นเพลงสากลเพลงแรกที่ทำกับค่ายใหม่เลย Record นะคะก็ถ้าใครชอบแนวป๊อปฟังก็น่าจะชอบเพลงนี้กันด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามทั้งเพลงแล้วก็ตัว MV ด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ับ เดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึงนะครับ
ขอถ่ายรูปก่อน